สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องชาญยนต์ 2005 นะครับผมก็วันนี้เราก็จะมารีวิว รถรุ่นใหม่นะครับผมอย่าง Honda Giorno Plus นะครับผม ตัวนี้จะเป็นการ collab กับ Donald Duck นะครับผมก็ฉลองครบรอบ 90 ปีดิสนีย์นะครับผม ก็ส่งความน่ารักนะครับผมนี่คอนเซ็ปต์เขานั่นเองนะครับผม และก่อนที่จะไปรับชมรีวิวก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย ซึ่งรุ่นที่มาทำนะครับผมก็เป็นรุ่น CBS นะครับผมก็คือรุ่น Combine Base นั่นเอง เบสของเขาก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับผม แล้วก็มาเพิ่มในส่วนของขอบแล้วก็สติกเกอร์ตัดสีขาวและก็สีเหลืองนะครับผมตามสีของเจ้าตัว Donald Duck นะครับผมสเปคก็เครื่องยนต์ 125 cc ESP Plus 4 วาล์วนะครับผม ไฟหน้าเป็นแบบ LED นะครับ ทรงกลมนะกรอบมีความเหลี่ยมๆหน่อยก็สวยงามนะครับผมนี่เลยนะ ตัวครอบโลโก้ตรงนี้นะครับผมเป็นขอบสี เหลืองนะครับผมตัดกับสีขาวข้างในนะครับ Honda เป็นสีแดงนะครับผมซึ่ง ให้ feel แบบการ์ตูนนะครับผมนี่สติกเกอร์ปั๊มนูนนะครับผม ดิสนีย์นะครับผมโดนัลด์ดัก 90 ปีนะครับผม ตรงเฟรมด้านหน้านะครับเดี๋ยวให้ดูเต็มๆเนาะก็ นะครับ นี่ให้ feel เหมือน ไฟหน้านะครับผมเป็นตรงสีเหลืองเนี่ยเป็นปากนะครับผมแล้วก็ส่วนด้านหน้าตรงนี้เป็นลำตัวนะครับผม โดนัลด์ดักนะ ตรงนี้นะครับผมนี่โดนัลด์ดักนะครับสติกเกอร์ลายเซ็นนะครับผม นี่ตรงเขาเรียกว่าบังโคลนหน้านะครับเป็นสีเหลืองนะ ตัดกับสติกเกอร์ขอบล้อนะครับที่เป็นสีเหลืองเหมือนกัน ให้ feel เหมือนรถการ์ตูนนะครับในดิสนีย์เลยนะครับ นี่เป็นแผ่นรองเท้านะครับผม แบบด้านนะ ผิวด้านๆนะครับผมเป็นยาง ของ H2C นะครับผม นี่ โดนัลด์ดักของเรานะครับผม ทำหน้าตา อันนี้มองอะไร <laughs> H2C Special นะครับผมตรงนี้ Jessie and Fabulous นะครับผมนี่ Disney I am pretty good at bad อะไรนะ Decision นะครับผม อยากจะบอกว่าคันนี้นะครับผมผลิตเมื่อวันที่ 26 มีนา นะครับผมก็สดๆใหม่ๆนะครับ มาฝั่งด้านนี้นะครับผมสติกเกอร์จะมีความอารมณ์ดีขึ้นมานะครับผมนี่ก็พร้อมกับสติกเกอร์คำว่า White Quick Queen นะครับผมซินนะครับถ้าอ่านไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับผม 1934 นะครับ ก็น่าจะเป็นปีที่โดนัลด์ดักนะครับผมได้ถือกำเนิดขึ้นมานั่นเองนะครับ นี่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับผมก็เป็นแบบ Full Digital นะครับผมแสดงฟังก์ชันพื้นฐานครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ระดับน้ำมันนะครับผมอัตราความเร็วบอกเวลานะครับผมระยะทาง นะครับ แล้วก็รอบเครื่องตัวนี้นะครับผมมีบอกในส่วนของ ทางนี้ trip A trip B ด้วยนะครับ ระดับแบตเตอรี่นะครับก็สามารถตั้งค่าง่ายๆก็คือกด 2 ปุ่มนี้นะครับผมปุ่ม select กับปุ่ม set นะครับผมพร้อมกันนะครับผมก็สามารถปรับได้ ตัวนี้มีบอก oil change ด้วยนะครับ และตรงคอนโซลด้านหน้านะครับผมเป็น USB Type A นะครับผม พร้อมกับกุญแจ Honda Smart Key นะครับ ตัวนี้ นะพื้นฐานนะครับผมของรถ automatic Honda รุ่นหลังๆมาเนี่ยครับผมพวงกุญแจนะครับผม เจ้า Giorno Donald Duck นะครับผมนี่สวยงามนะครับ นี่แถมมาให้ด้วยนะ U-Box ขนาดใหญ่นะครับผมจุได้ 30 ลิตรนะครับผมก็จุของได้แบบจุใจมากเลยนะครับผมแล้วที่สำคัญนี่ช่วงนี้ชาญยนต์นะครับผมต้อนรับสงกรานต์นะครับแถมไปเลยนะ swimming pool นะครับผมสระเป่าลมนะครับผมเนี่ย ช่วงสงกรานต์นะครับผม คันนี้นะครับผมมีเจ้าของแล้วนะ อยากจะบอกว่าจบเป็นเงื่อนไขเงินสดทางเรานะครับผมขายนะครับเท่ากับราคาเปิดตัวนะครับผมเป็นราคาเดียวกันกับงานมอเตอร์โชว์เลยก็คือ 67,900 บาท จดทะเบียน 1,200 บาทนะครับผมก็จบอยู่ที่ 69,100 บาทนะครับผมตัวนี้ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อได้นะ ก็ค่าจัดส่งโดยประมาณนะครับ ที่ส่งกันอยู่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 2,000 บาทนะ ถ้าใครที่อยากเป็น 1 ใน 2,000 คันทั่วประเทศนะครับผมก็มาจัดเลยนะครับถ้าใครที่สนใจก็ จองได้นะ อยากจะบอกว่ายังมีพอเหลือให้อยู่นะใครที่ชื่นชอบในส่วนของ เจ้าเป็ดโดนัลด์ดักนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นรถที่ฉลองครบรอบ 90 ปีดิสนีย์นะครับผมโดนัลด์ดักนะครับ สำหรับโปรโมชั่นเงินผ่อนนะทางชาญยนต์รับรถเริ่มต้นที่0 บาทนะครับผมนี่รับรถ0 บาททำสัญญาได้ทั่วประเทศนะครับผมแต่ว่าลูกค้าต้องดิวขนส่งหรือว่าให้เราดิวให้ก็ได้นะครับผมนี่เราพอสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ